ปัญหาพลาสติกแก้ด้วย สาม อาร์ Reuse Reduce แล้วก็มีรีไซเคิล
จะขวดที่ไหน เก็บมาทันใด บิดขวดโยนลงถุงขวดน้ำสี่ทับสอง
ช่วยกัน reduce ช่วยกัน reduce มาลดการใช้พวกถุงพลาสติกกัน
เพราะว่าขยะสร้างมลพิษมากมาย ลดใช้จะได้ช่วยโลกของเราให้มันไม่ร้อน
รีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่ ขวดน้ำก็ได้ กระดาษ เอ สี่ ก็ดี
พอจะมีเหลือบ้างไหมล่ะขวดแบบนี้ จะได้รีบรีขอเอาขวดไปรีไซเคิล
ช่วยกัน reuse ช่วยกัน reuse มาก็ขวดน้ำใช้ซ้ำกันอย่างสุขสันต์
แล้วนำกระดาษมาใช้ทั้งสองหน้ากัน พุทธอภิวันรีไซเคิล reuse และ reduce
เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้อง ช่วยกันรีไซเคิล reuse reduce กันเด้อ
รีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่
โอ้โอ้
ขวดน้ำก็ได้ กระดาษ เอ สี่ ก็ดี
พอจะมีเหลือบ้างไหมละขวดแบบนี้ จะได้รีบรีขอเอาขวดไปรีไซเคิล
ช่วยกัน reuse ช่วยกัน reuse มาก็ขวดน้ำใช้ซ้ำกันอย่างสุขสันต์
แล้วนำกระดาษมาใช้ทั้งสองหน้ากัน พุทธอภิวันรีไซเคิล reuse และ reduce
พุทธาภิวันใช้สามอาทั่วฟ้าเมืองไทย
อ้าวอย่าลืมกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง สาม อา ลดโลกร้อนจ้า
ปัญหาพลาสติกแก้ด้วย สาม อา